ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ อย่าปล่อยให้อดีตนะคะ เข้ามามีอิทธิพลในปัจจุบันของคุณเนาะ อย่าให้อดีตมีอิทธิพลกับปัจจุบัน ยึดมั่นไว้ซึ่ง มุมมองทัศนคติเป้าหมายนะคะ ความปรารถนาความฝันของคุณเนาะ ยึดมั่นเอาไว้นะคะ อย่ารู้สึกท้อหรือว่า เอ่อ รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ อยากให้ยึดมั่นไว้แล้วก็พยายาม ทำตามฝันทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ คุณมีพลังงานของความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่เหมือน วนเข้ามา เป็นพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะได้รู้สึกถึง เอ่อ มันเป็นพลังงานของ การได้ให้แล้วก็ได้รับแบบ เต็มที่กันทั้งสองฝ่ายนะคะ คุณจะรู้สึกถึง การเติมเต็มอย่างแท้จริงเนาะ ถ้าเกิด เอ่อ คุณเคยมีอดีตที่อาจจะแบบ เอ่อ มันรู้สึกถึงการถูกละเลยนะคะ หรือว่าพลังงานที่ เอ่อ ให้ก็ให้อยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับก็รับจนแบบ รับเต็มที่แต่ไม่เคยที่จะมีอะไรให้ ให้เหมือน ด้วยความรักเนาะ ความรักความสัมพันธ์น่ะ บางทีมันก็อาจจะแบบ มันต้องเหมือน มีพลังงานที่รักกันจริงๆนะคะ แบ่งปันกันนะคะ เอ่อ แลกเปลี่ยนพลังงานที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณอาจจะเคยมีพลังงานเนาะที่มันอาจจะแบบ ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไม่ได้รับ การ เอ่อ ใส่ใจหรือ เขาไม่เห็นค่า ไม่ ไม่เห็นคุณค่าอะไรเงี้ย ในสิ่งที่เราทำถูกละเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีพลังงานของความรักความสัมพันธ์เนาะ ครั้งใหม่ที่ เหมือน เริ่มต้นนะคะ กำลังจะเริ่มต้นหรือได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นะ แล้วจะเป็นความรักที่คุณจะรู้สึกว่า เออ มันเหมือน เอ่อ มัน คุณจะเห็นถึงความเท่าเทียมกัน ความยุติธรรมบางอย่างอะค่ะ แล้วมัน มันเติมเต็มกันอย่างแท้จริงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเกิดใครเคยถูกเอาเปรียบอะไรแบบนี้นะคะ มันก็มีพลังงานที่ คุณจะรู้สึกถึง เอ่อ ความรักที่แท้จริงสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ โอเค ก็ คือเชื่อว่า คุณเป็นคนที่น่าจะมีแรงบันดาลใจ มีเป้าหมาย มีความฮึกเหิมในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างมากๆนะคะ มี มีสิ่งที่อยากจะทำเยอะแยะ แล้วก็เหมือนอาจจะแบบมีความฝัน มีสิ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จนะคะ อยาก เอ่อ ไปให้ถึงอะไรอย่างเงี้ย ความมุ่งมั่นเหล่านี้ของคุณน่ะ มันเหมือนบางทีเนาะ ก็อาจจะมีบททดสอบต่างๆเข้ามานะคะ เพื่อที่จะยืนยันความมุ่งมั่นของคุณว่า จะสามารถมีอยู่หรือคุณจะทำต่อไปหรือไม่นะ เพราะฉะนั้น อย่าท้อนะคะ ไม่ว่าจะมีเรื่องราวหรือเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นก็ตามนะคะ นั่นคือเป็นเพียงเหมือนสิ่งที่เข้ามาทดสอบนะคะ คือระหว่างทางเนาะ มันจะต้องมีอะไรมากมายค่ะ ที่เข้ามาทดสอบ มาทำให้เราเกิดความ หวั่นใจ อ่อนไหว หวั่นไหว นะคะ รู้สึกอยากยอมแพ้ ซึ่งอันเนี้ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันคือเข้ามาเพื่อทำให้ เราได้รู้นะคะว่าหัวใจเรามันจะเข้มแข็งแค่ไหน ความมุ่งมั่นของเราเนี่ย มัน มัน เอ่อ เข้มแข็งแค่ไหน แล้วก็ คุณต้องการที่จะไปถึงเป้าหมายเหล่านั้นน่ะ มากน้อยแค่ไหนนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่ามีเป้าหมายนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นอย่างมากพอนะ เพื่อไปถึงเป้าหมายเหล่านั้น ระหว่างทางเป็นธรรมดาที่อาจจะถูกทดสอบ มีปัจจัย มีปัญหาอุปสรรคต่างๆเข้ามานะคะ ก็ เอ่อ เรียนรู้นะคะ พยายามปรับแก้ ปัญหาเหล่านั้นยอมรับความจริงในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีสติในการใช้ชีวิต เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ เอ่อ มุ่งมั่นต่อไปนะ เพื่อไปถึงความฝันแล้วก็ความสำเร็จในที่สุดนะคะ อืม เนี่ย ความฝันของคุณน่ะ มีคุณค่า มีราคานะคะ ความฝันของคุณนั้นเป็นสิ่งที่เป็นจริงได้ ไม่ใช่แค่ฝัน เพราะฉะนั้นอยากให้มีศรัทธานะคะ มันมีพลังงานของความสวยงาม ความงดงาม การเจริญงอกงามนะคะ การที่เหมือน ความเป็นอิสระนะคะ ความเป็นอิสระ การแบบออกดอกออกผล นะคะ สิ่งดีๆ ที่ ที่พร้อมที่จะแบบเบ่งบานหรือว่า เอ่อ เป็นจริงให้คุณได้เห็นเนาะ เพราะนั้นอยากให้มีความเชื่อ ความศรัทธานะคะ แล้วก็มุ่งมั่นต่อไปเพื่อสานฝันของคุณให้สำเร็จนะคะ เนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงเลยที่ไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายนะคะ เพราะนั้นสิ่งที่คุณทำอยู่ สิ่งที่คุณพบเจอเนาะ ก็อยากให้มุ่งมั่นต่อไปนะคะ อย่าท้อ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ระหว่างทางแล้วบางทีมันอาจจะมีเรื่องให้แบบรู้สึก เอ่อ ขุ่นเคืองใจนะคะ โกรธงอนไม่น่าพอใจ อาจจะมีเรื่องที่แบบไม่สบอารมณ์อะไรต่างๆนะคะ พลังงานที่อาจจะมีความติดขัดระหว่างทางนะคะ มันเหมือนอาจจะมีอย่างเช่นการเงินหรือว่าความติดขัดบางอย่างที่อาจจะไม่ ไม่ มันเหมือนทำให้เกิดการสะดุดหรือว่าต้อง คุ้นคิดพิจารณานะก่อนจะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็ เป็น เป็นอุปสรรคปัญหาเนาะ เป็นปัจจัยระหว่างทางนะคะ ในการไปสู่ความฝันของคุณนะบางทีอาจจะมีอารมณ์เศร้าหมอง ความอ่อนไหว การยึดติดในอดีต ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ไพ่ก็ยืนยันแล้วว่าอยากให้คุณพยายามปล่อยวางนะคะ อดีตที่เคยพัง อดีตที่เคยล้มเหลว อดีตที่เคยเจ็บปวดนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับปัจจุบันเราสามารถใช้อดีตเหล่านั้นเป็นบทเรียน เป็นการเตือนสติได้ แต่อย่าเอาอดีตเหล่านั้นมาปิดกั้นคุณในการเดินต่อไปนะคะ พลังงานความรักความโรแมนติกเนี่ย คุณน่ะมีโอกาสที่ คือจริงๆไพ่มา confirm นะ จากเซตแรกที่ว่าดูเหมือนความรักความสัมพันธ์เชิงโรแมนติก ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ สำหรับคุณคนที่เป็นโสดหรือถ้าคุณมีคู่แล้วนะคะ เอ่อ ใดๆก็ตามอ่ะ เอาเป็นว่ามันมีพลังงานบวกมากๆในเรื่องของความรักเชิงโรแมนติกนะคะ คุณคนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณก็อาจจะแบบมีพลังงานหรือความสัมพันธ์ที่มันหวานขึ้นดีขึ้น มันมีความเหนียวแน่นมากขึ้น ส่วนคุณคนที่กำลังโสดหรือว่าอยู่ในจุดที่บางทีคุณอาจจะไม่ได้นึกไม่ฝันเนาะ มันมีพลังงานของความรักเชิงโรแมนติกที่ได้ก่อตัวขึ้นนะคะ อาจจะถึงขั้น มั่นหมายแต่งงานนะคะ อืม จะได้ใช้ชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะ อยู่ด้วยกันแบบถาวร ทีนี้มีพลังงานที่ที่บอกไปพลังงานของการผูกมัดใช่ไหมคะ เพราะนั้น คุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่ อยากจะแบบผูกมัดแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกับคุณอย่างมาก อาจจะมีพลังงานของคนที่อาจจะชอบแบบควบคุมนะคะ หรือว่า เอ่อ เหมือนกับเขาวางตัวหรือตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าคุณ คุณจะเป็นคนคนนั้นภรรยาสามีใดๆก็ตามนะคะ อืม เพราะนั้นพลังงานของการมั่นหมายผูกมัดนะคะ แต่งงาน อืม มาแน่นะคะ ตลอดจนอาจจะเป็นพลังงานอื่นๆ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานการเซ็นสัญญานะคะ การทำ เอ็ม โอ ยู มันจะมีข้อตกลงบางอย่างอะค่ะ ที่จะได้ทำร่วมกัน จะได้ตกลงนะคะ คุณอาจจะมีลูกค้านะคะ หรือนายจ้างหรือใครก็ตามที่เหมือนเขาพร้อมจะเซ็นสัญญา เขาพร้อมที่จะ เอ่อ อาจจะเหมือนผูกปิ่นโตก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ทำงานร่วมกัน มันมีพลังงานลักษณะประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ